<laughs> อุ๊ยนี่สิที่เราต้องการ ตลกอ่ะ <laughs> โอ๊ยตลก เฮ้ยนี่คุณทำอะไรคะ
แกน่ะสิที่ทำอะไรฮะ นี่มันเวลางานแกไม่รู้เหรอว่าวันนี้ท่านประธานบริษัทจะเข้ามาที่นี่ใครอนุญาตให้แกเล่นโทรศัพท์ไม่ทราบนางแม่บ้าน
แต่ว่า นี่ยังไม่ถึงเวลาทำงานฉันเลยนะคะเหลืออีกตั้งโอ้โหสิบห้านาทีเลยค่ะ
อ๋อ นี่แก คงจะเป็นแม่บ้านคนใหม่ละสิท่าถึงไม่รู้กฎระเบียบของที่นี่อ่ะ งั้นฉันเนี่ยจะบอกแกให้เอาบุญแล้วกันนะในเมื่อแกแต่งตัวมาแล้วอ่ะจะกี่โมงก็เป็นเวลาทำงานทั้งหมดเข้าใจไหม
มีกฎแบบนี้ด้วยเหรอ ไม่เห็นจะรู้เลย
จะรู้หรือไม่รู้มันก็เรื่องของแกแต่นี่มันเวลางานแกก็ต้องทำงานไม่ใช่ มันเล่นโทรศัพท์แบบนี้แกคิดจะอู้งานใช่ไหมแกเป็นคนเหนือเหรอแกถึงได้อู้งานเนี่ยคนอู้งานอย่างแกไม่สมควรได้ทำงานที่นี่ฉันจะบอกให้ท่านประธานบริษัทไล่แกออก
เขาเป็นคนอีสาน เขาสิอู่งานเองเด้เขาต้องเว้างานตัว
บ่นอะไร แกไม่พอใจฉันใช่ไหม
เปล่าค่ะเปล่าค่ะคุณเนยคะฉันขอร้องคุณเนยนะคะคุณเนยอย่าอย่าไปฟ้องเจ้านายเลยนะคะฉันไม่อยากตกงานนะคะถ้าฉันตกงานครอบครัวฉันต้องเดือดร้อนแน่เลยค่ะคุณเนยคนจนมีสิทธิ์ไหมคะคนจนมีสิทธิ์ไหมคะอย่าฟ้องเจ้านายเลยนะคะ
ฉันจะฟ้องหรือไม่ฟ้องมันก็เรื่องของฉัน เรื่องครอบครัวแกเดือดร้อนมันเกี่ยวอะไรกับฉันไม่ทราบแล้วอีกอย่างแกก็ทำตัวแกเองทั้งนั้นอะ
คุณเนยคะ ฉันขอร้องคุณเนยนะคะคุณเนยคุณเนยอย่าฟ้องหัวหน้าเลยนะคะฉันขอร้องค่ะขอร้องนะคะ
ขอร้องอย่างนั้นเหรอแล้วทำไมฉันต้องเห็นค่าแม่บ้านชั้นต่ำของแกด้วย แกมองหน้าฉันด้วยสายตาแบบนี้ทำไม กำหมัดได้เหรอแกคิดว่าแกเป็นมวยคนเดียวหรือไงฉันก็เป็น ยังยังจะมองอีก
เฮ้ย เฮ้ยคุณนาย
เก็บขยะพวกนี้ให้สะอาดเรียบร้อยไม่อย่างนั้นแล้วก็อย่าหาว่าฉันเนี่ยไม่เตือน
อยากจะเป็นสไปเดอร์แมน
น้องคะ
ค่ะ มีอะไรช่วยเหรอคะ
พอดีพี่สั่งแก๊ปไว้อะค่ะ น้องช่วยรอเอาอาหารให้พี่หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปให้นะคะ อยากจะเป็นสไปเดอร์แมน มาแล้วค่ะ นี่อาหารค่ะ ส่วนนี่เงินทอนค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ มีอะไรฉันช่วยอีกไหมคะ ถ้าไม่มีแล้วเนี่ย ฉันขอตัวนะคะ
ค่ะ เออน้อง เดี๋ยวก่อนสิ
มีอะไรฉันช่วยอีกหรือเปล่าคะ
พอดีพี่อ่ะต้องรีบไปทำงานแล้ว ไม่งั้นอ่ะเดี๋ยวโดนบอสบ่นแน่ กินข้าวไม่ทันแล้วอ่ะ อ่ะพี่เอาให้น้อง
อุ้ย จะดีนะคะอุ๊ไม่ใช่ จะดีเหรอคะ ฉันเกรงใจอะค่ะ
ไม่เป็นไรรับไว้สิอ่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
อ๋อ แล้วนี่เป็นบัตรทานอาหารของบริษัทนี้ พี่ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ พี่กลัวมันจะหมดอายุเสียดายอ่ะ อ่ะ เก็บไว้ใช้สิ
โอ้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากๆจริงค่ะเออนี่ว่าแต่คุณทำตำแหน่งอะไรอยู่ล่ะคะ
อ๋อ พี่เป็นผู้ช่วยผู้จัดการอ่ะ เพิ่งมาทำงานที่นี่ไม่นาน ยังอยู่ในช่วงทดลองงานอยู่เลย เมียนหรือเปล่า
อ๋อ ไม่มีอะไรค่ะเปล่าค่ะ ฉันแค่อยากจะทำความรู้จักคุณไว้อะค่ะ
แหมแหมแหม ทำมาเป็นอยากรู้จักคนอื่นเขาไปทั่วแล้วทำไมผู้ช่วยของฉันจะต้องอยากรู้จักแกด้วยแกมันก็แค่แม่บ้านกระจอกกระจอก
กระจอกอีกแล้ว คุณเนยคะคุณจะพูดแรงเกินไปแล้วนะคะถึงฉันจะเป็นแค่แม่บ้านนะคะคุณเนยแต่ว่าคุณก็ควรจะพูดจาให้เกียรติฉันบ้างนะคะ
ให้เกียรติงั้นเหรอแม่บ้านอย่างแกมีเกียรติกับเขาได้วยเหรอ แล้วนั่นแกถืออะไรอีกล่ะเมื่อเช้าก็เล่นมือถือในเวลางานตอนนี้ก็ยังจะแอบกินข้าวในเวลางานอีกเหรอ ที่ฉันบอกแกไปเนี่ย มันไม่เข้าหัวแกเลยใช่ไหมฉันละเบื่อจริงๆไอ้พวกโง่ดักดานเนี่ย
แต่นี่เป็นเวลาพักเที่ยงนะคะคุณเนยพักเที่ยงก็ต้องกินข้าวก็ต้องพักค่ะหรือว่าคุณเนยไม่กินข้าวไม่พักเลยงั้นเหรอคะ
น้อยนี่แกกล้าสอนฉันเหรอ
อุ้ยเปล่าค่ะเปล่าเลย
คนโง่ๆอย่างแกเนี่ยฉันพูดกี่รอบแกก็ไม่มีทางเข้าใจหรอกเอามานี่ อยากกินนักใช่ไหมข้าวเนี่ย เฮ้ย แกอยากกินแกก้มลงไปกินสิ เป็นแค่แม่บ้านหัดเจียมเนื้อเจียมตัวแกไว้ซะบ้างเล่นกับใครมาเล่นคิดจะมาลองดีกับฉัน
แต่ถ้าคุณเนยได้รู้ว่าฉันทำงานตำแหน่งอะไร คุณเนยจะไม่กล้าพูดกับฉันแบบนี้ค่ะ
อ๋อเหรอแล้วทำไมฉันจะไม่รู้ล่ะ ฉันเป็นถึงผู้จัดการที่นี่แกมันก็เป็นได้แค่แม่บ้านชั้นต่ำไงล่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ คุณเนยเห็นแค่ว่าฉันเป็นแม่บ้านที่คุณคิดเองเออเองว่าเป็นตำแหน่งชั้นต่ำ แต่หลังจากนี้ คุณเนยจะไม่กล้าพูดกับฉันแบบนี้ค่ะ
ฮันแน่ มุกตบมืออีกละทีนี้ใครจะโผล่มาอีกล่ะ ไหนล่ะฉันไม่เห็นว่าใครจะโผล่มาเลยสักคน
ท่านประธานครับ สูตรที่ท่านให้ผมเตรียมไว้ให้ครับ นี่คุณเยลลี่เป็นประธานบริษัทของที่นี่ครับ
อย่าบอกนะว่าคุณ
ฉันคือเยลลี่ปีโป้แห่งมายโพนี่ละครสร้างคน เจ้าของบริษัทนี้ เอ๊ะ นี่คุณเป็นผู้จัดการไงคะ ถึงไม่รู้ว่าเจ้าของบริษัทคือใครเฮ้ยตายแล้วคุณเนย ฉันควรจะทำยังไงกับคุณดีนะ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะคุณเยลลี่ที่ฉันทำไปค่ะฉันทำไปเพราะหน้าที่นะคะคุณเยลลี่
เพราะหน้าที่คุณเนยคะไหนคุณลองบอกให้ฉันชื่นใจหน่อยสิคะ ว่าหน้าที่ของคุณคืออะไร
หน้าที่ของฉันก็คือ จัดการอะไรต่างๆในบริษัทให้เรียบร้อยไงล่ะคะ
แหมแหมแหมผู้จัดการของเรานี่ขยันมากเลยนะคะเนี่ยจัดการแม้กระทั่งเรื่องแม่บ้านกินข้าว ฉันว่าคุณควรเอาเวลาไปทำงานสำคัญของบริษัทดีกว่าไหมคะ ไม่ใช่เอาเวลาทำงานของบริษัท ไปเที่ยวดูถูกคนอื่นดูถูกตำแหน่งอื่นว่าต่ำกว่าตัวเองแบบนี้อีกอย่างนะคะฉันว่าคุณไม่เหมาะสมกับตำแหน่งผู้จัดการที่นี่หรอกนะคะ ฉันสงสัยว่าวันนี้ จะเป็นวันทำงานวันสุดท้ายของคุณแล้วล่ะค่ะ
คุณพูดแบบนี้หมายความว่าไงคะฉันยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะคุณเยลลี่
ฉันพูดขนาดนี้คุณยังไม่รู้ตัวเองอีกหรอคะ งั้นฉันจะพูดให้คุณได้ยินชัดๆแล้วก่อนนะคะ ฉันไล่คุณออกได้ยินชัดหรือยังคะ
คุณเยลลี่คะคุณเยลลี่อย่าทำแบบนี้นะคะอย่าไล่ฉันออกเลยค่ะคุณเยลลี่ฉันทำอะไรให้บริษัทของคุณตั้งเยอะตั้งแยะคุณจะไล่ฉันออกเพราะเรื่องแค่นี้ไม่ได้นะคะ
เรื่องแค่นี้งั้นเหรอคะคุณใช้อำนาจของคุณเอาผิดคนนู้นทีคนนี้ที ไล่คนที่เขาตั้งใจทำงานออกแล้วถ้าแม่บ้านที่คุณไล่ออกไม่ใช่ฉันแต่เป็นคนที่เขาตั้งใจทำงานมากๆทำเพื่อครอบครัวแล้วเขาต้องมาตกงานเพราะคุณคุณคิดว่า พวกเขาจะคิดกับบริษัทฉันยังไงคะ
ทำงานไม่ได้เรื่องฉันไล่นายออก ทำงานไม่ได้เรื่องออกไปซะ
คุณนายคะ
ก็บอกให้ออกไปไงออกไปสิไป แต่เรื่องแบบนี้มันผิดพลาดกันนะนะคะคุณเยลลี่คุณเยลลี่คะฉันขอร้องแล้วค่ะอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะฉันขอโทษจริงๆค่ะคุณเยลลี่ฉันขอโทษนะคะ
ถ้าความผิดพลาดของคุณ มันทำให้คนอื่นต้องเสียโอกาสงั้นฉันว่า คนที่ไม่สมควรได้รับโอกาสมากที่สุด ก็คือคุณนั่นแหละค่ะ
แล้วแล้วถ้าฉันไม่ได้ทำงานที่นี่แล้วใครจะมาเป็นผู้จัดการแทนฉันล่ะคะ
คุณเนยไม่ต้องเป็นห่วงบริษัทฉันหรอกนะคะฉันได้ผู้จัดการคนใหม่ที่ดีกว่าคุณแล้วค่ะ
ใครล่ะคะ
ก็ผู้ช่วยของคุณยังไงล่ะคะ ยินดีด้วยนะคะคุณเฟอร์
ฉันเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะท่านประธาน